สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Catch5 IT ครับ เวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับ ที่เราจะมาอัปเดตเทคนิคดีๆ ด้าน IT จากพวกเรานะครับ วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนนะครับ ก็จะมาแชร์เทคนิคในการแบ่ง partition ใน Windows 10 โดยที่ไม่ต้องลง Windows ใหม่ครับ ก็มีหลายคนนะครับลง Windows เองแล้วลืมแบ่ง partition หรือเพิ่งซื้อเครื่องมารับเครื่องมา เอ๊ะ มันมี partition เดียวทำยังไงนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำวิธีการแบ่ง partition โดยที่ไม่ต้องลง Windows นะครับ แล้วก็สะดวกง่ายดายนะครับ ไปดูกันดีกว่าว่าขั้นตอนนั้นทำยังไง ไปดูกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าวิธีการแบ่ง partition ของวันนี้นะครับ ผมจะแนะนำผ่านตัวโปรแกรมชื่อว่า MiniTool Partition Wizard นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่โหลดมาใช้งานได้ฟรีนะครับ โหลดมาติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะถอนวิธีการถอนการติดตั้งด้วยนะครับ เริ่มต้นให้โหลดเจ้าตัวนี้มาครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่เรียกว่า free version นะครับ ดาวน์โหลด free version กดตรงนี้นะครับ ลิงก์ผมทิ้งไว้ด้านล่างแล้วนะครับ คุณสามารถไปกดดาวน์โหลดตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ นี่ครับ กดเข้ามานะครับ จากนั้นนะครับให้ติดตั้งก็กดโอเคติดตั้งนะครับ เอาออกครับ เราเลือกเฉพาะโปรแกรมที่ตัวนี้เลยนะครับ เราไม่ติดตั้งเพิ่มนะครับ แค่นั้นเอง อันเดียวนะครับ next ครับ กดติดตั้งเลยครับทำไมผมถึงเลือกเป็นโปรแกรมนี้นะครับ เพราะว่าจากที่ผมเคยแนะนำวิธีการเขาเรียกว่าแบ่ง partition แล้วรู้สึกว่าน้องๆหลายคนเนี่ยนะครับไม่คุ้นเคย แต่ถ้าใช้โปรแกรมนี้ผมว่าดูง่ายสะดวกด้วยนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ โปรแกรมก็จะปรากฏขึ้นมา หรือกดตรงนี้ก็ได้ครับ MiniTool Partition Wizard นะครับ ตรงนี้นะ กดมาปุ๊บ ตอนนี้ผมมี Drive C อยู่ Drive เดียวนะครับ จะเห็นว่าเวลาเราแบ่ง Drive นะครับ ให้ดูคำว่า disk ก่อนนะครับ disk ตัวนี้ก็คือเป็นเหมือนอุปกรณ์ก็คือ Hard Drive นะครับ ในส่วนตัวหนึ่งเขาจะเรียกเป็น disk นะครับ ซึ่งเราสามารถมีหลายดิสได้นะครับ ถ้าเกิดในเครื่อง PC นะครับ แต่โน้ตบุ๊กในส่วนมากจะมีดิสเดียวนะครับ แล้วก็รุ่นใหม่ๆก็อาจจะมี2ดิสก็ได้ครับนะดูตรงนี้ด้วยนะดิสที่เราต้องการแบ่งนะครับ ในดิสเนี่ยมันจะบอกขนาดว่ามันอยู่ที่ขนาดเท่าไหร่ ซึ่งเราไม่สามารถแบ่งได้เกินขนาดดิสเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นดิสตัวนี้มีอยู่ที่ 476 นะครับไดซีของพี่อยู่ที่ 476 เห็นไหม ตัวนี้นะครับ ก็คือเราแบ่งได้ไม่เกินนี้เท่านั้นเองเลื่อนตรงนี้เพื่อขยับให้ดูง่ายขึ้น วิธีการแบ่งไดซีนะครับ ตอนนี้เรามีไดเดียวนะ จะเห็นว่ามันมี partition อื่นด้วยที่แฝงอยู่อย่างเช่น Video Recovery อะไรพวกนี้นะครับ วิธีการแบ่งที่จะให้เห็นง่ายก็คือเห็นไหมครับ มันมีสีน้ำเงินกับสีเทานะครับ มันจะได้ดูง่ายๆนะครับ เริ่มต้นการแบ่งก็คือแค่คลิกขวาครับ คลิกขวาเท่านั้นนะครับ แล้วเลือกที่ move resize นะครับ เห็นไหมนะครับ พี่ก๊อฟเลือกอันนี้เพราะว่ามันง่าย เราเลื่อนตรงนี้ได้เลย นี่ต้องการขนาดไหน สังเกตครับ พอเราเลื่อนมาปุ๊บเนี่ยขนาดไซส์ของตัว hard disk นะครับจะลดลงมาเห็นไหม แล้วก็ตอนนี้มันจะบอกว่ามันใช้งานไปที่ 91 กิก เราจะได้ดูด้วย เราจะติดเลยก็ได้นะ แต่ต่ำกว่านั้นไม่ได้เห็นไหม เลื่อนมาให้เราเลือกได้ตามความเหมาะสม อย่างเช่น สมมุติว่าเรามองว่าไดซีเนี่ยใช้ไม่เกิน 200 กิกก็เลื่อนมาประมาณสัก 200 กิก หรือจะใส่ตรงนี้ก็ได้นะ จะใส่ตรงนี้ก็ได้นะ แต่พี่ก๊อฟเลื่อนตรงนี้จะง่ายกว่า แล้วกดโอเคครับ จากนั้นนะครับ ก็กด apply นะครับ แต่ก่อนจะกด apply นะครับ เราสามารถสร้างไปเลยพร้อมกันก็ได้ครับ คลิกขวาครับ เลือกที่ create new ไปเลยก็ได้ครับ นี่นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อไปเลยนะครับได้ดีนะครับ ตอนนี้อีกอันนึงที่เราต้องรู้นะครับ ก็คือนี่ตรงนี้นะครับ เลือกเป็นไดได้ด้วยนะครับ อาจจะเป็นไม่ต้องเป็นได D ก็ได้ได E ก็ได้นะ แล้วแต่เราเลือกนะครับ แล้วก็เลือกแฟลชนะครับที่เราจะใช้งาน แฟลชที่ใช้งานใน Windows ที่นิยมกันตอนนี้ก็คือเป็น NTFS นะครับ ตรงนี้ก็เลือกได้นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ นี่เห็นไหมมีได C ได D เรียบร้อยแล้วเห็นไหมกด apply ครับ แล้วกด yes นะครับ ระบบจะทำการนะครับ มันจะแจ้งว่าฉันจะทำการแบ่งและ restart นะครับ คุณก็แค่รอนะครับ restart เสร็จรอนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ พอ restart เสร็จคุณจะเห็นหน้าจอเป็นแบบนี้นะ ไม่ต้องตกใจนะครับ มันจะทำการนะครับ เนี่ยที่เห็นไว้ก็คือมันจะทำการ resize partition นะครับ ก็คือทำการแบ่ง partition นะครับ รอให้มันทำงานเองโดยอัตโนมัติ แล้วมันจะเข้ามาที่หน้า Windows ครับ เพียงเท่านี้เอง ไม่ต้องตกใจนะ เห็นหน้าตรงนี้ เอ้ยทำไมมันไม่เข้า Windows ไม่ต้องตกใจ มันกำลังทำการแบ่ง partition ให้เรานะครับ เอาละครับ ตอนนี้นะครับก็แบ่ง partition เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้า Windows ครับ เราก็เข้าไปใช้งานนะครับ เปิดมาปุ๊บนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัว hard disk นะครับ ถูกแบ่งไว้ตามที่เราต้องการหรือไม่นะครับ มาดูกันครับ กดไปที่ เห็นไหมครับ Windows เราแบ่งไปตามต้องการ ไดแรกเรา 200 กิกไดที่ 2 ก็คือ 275 นะครับ จาก partition ที่เราเหลือนะครับ เพียงเท่านี้เองครับในการแบ่ง partition ที่ต้องบอกว่าวิธีนี้นะครับ ข้อดีก็คือสะดวกและก็ง่ายด้วย แล้วก็เราเนี่ยไม่ต้องกังวล เพราะว่าบางครั้งเนี่ยผมแบ่งในตัว Windows เนี่ยบางคนงงมากนะครับ วิธีนี้ง่ายสุดแล้วนะครับ พอเราแบ่ง partition เสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมครับ ถ้าเกิดเราไม่ต้องการโปรแกรมนี้ทำไง กดไปที่ Start นะครับ เราจะเห็นตัวโปรแกรมที่เพิ่งติดตั้งมานะครับ เราคลิกขวาครับ เลือก uninstall ครับสำคัญนะครับก็คือตรงนี้เลือก uninstall ครับ จากนั้นนะครับก็จะเข้าไปที่หน้าการลบโปรแกรมนะครับในฟังก์ชันนี้ เราก็เลือกไปหาอะไรครับ โปรแกรมล่าสุดเลยครับ MiniTool Partition Wizard ครับ คลิกดับเบิลคลิกก็ได้ครับ หรือคลิกขวาก็ได้ครับ จากนั้นจะเลือกคำว่า uninstall ตอบ yes ครับ นี่นะครับก็เราสามารถลบได้เลยนะครับ มีคนชอบถามว่าโปรแกรมแบบนี้เป็นไวรัสหรือเปล่า ต้องบอกว่าโปรแกรมพวกนี้ไม่ใช่ไวรัสนะครับ เพราะว่าน้องสามารถเข้าไปดูได้ นี่เป็นเว็บไซต์ที่เขาเรียกว่าเป็นทางการนะ อันนี้ต้องบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นผู้ให้บริการในส่วนของโปรแกรม Partition นะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าอันนี้มั่นใจได้นะครับ ครับและนี่ก็คือขั้นตอนการแบ่ง partition ใน Windows 10 โดยที่ไม่ต้องลง Windows ใหม่นะครับง่ายนะครับใครที่ซื้อคอมพิวเตอร์มาใหม่นะครับสามารถแบ่งได้ตัวเองนะครับหรือลง Windows แล้วลืมนะครับในการแบ่ง partition ก็สามารถทำได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับถ้าชอบคลิปนี้แล้วครับเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วด้วยนะครับและต้องขอบคุณทุกคำแนะนำกำลังใจนะครับก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับทำคลิปต่อไปใครที่อยากจะเพิ่มกำลังใจเรานะอยากสนับสนุนเรานะครับก็ช่วยกด Subscribe ครับกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 IT เวลา 1 ทุ่มตรงครับคลิปดีๆต้องมีเราครับ